ปลาเยอะเลยค่ะ แล้วก็ออกนอกบ้านก็ใส่แมสกันนะคะ เด็กๆ พี่บ้าขาหนูนั่งทับน้ำพอดีเป๊ะ ใช่ค่ะ ที่ว่าลงมาเลยค่ะ ว้าว
เห็นไหม ไลค์ ตาม ใช้ แจ้งเตือน คนคะสวัสดีค่ะวันนี้น้องบ๊ะจ่างนะคะ ให้อาหารปลานะคะ วิธีการก็คือเราไม่ควรจะไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวก็ไหลแล้วเราค่อยไปนะคะ มาดูก่อนนะคะว่าเราจะไปยังไง นี่นะคะเราจะโยนไปอย่างนี้นะคะ กินนะคะ
โอ้วันนี้น้องแบมแบมมาด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาให้อาหารปลาที่สระบัวสงขลาค่ะ บรรยากาศดีนะคะ วันนี้ก็ไม่ร้อนนะคะ น้องแบมแบมค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนเร็ว เอาไปแล้วค่ะ ไปหาพี่ค่ะ เย้ไปกันค่ะทุกคน เป็นบันไดนะคะ ให้ลงไปให้อาหารปลานะคะ โอ้โห เราไปดูกันค่ะ โอ้โห ปลาเยอะไหม ปลาเยอะไหม ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย นั่นไง ทำไมไม่ค่อยมีปลาเลย เอากำลังมากำลังมา ปลากำลังมา เอาไปไกลๆไปไกล โอ้ ตรงนู้นเยอะอ่ะ ตรงนู้นปลาเยอะ โอ้ ในนี้ก็จะมีเป็นปลา ปลานิลปลาดุกนะคะ โอ้ พี่บ๊ะจ่างสนุก สนุกไหมคะลูก เอาฝั่งนู้นต่อค่ะ ระวังหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงบ่ายนะคะ อากาศดีมาก โอ้ ทางนี้ปลาเยอะเลยค่ะ
แม่รู้ได้ไงเหรอ
นั่นไงพอหนูโยนลงไปก็เสียงปลาเต็มเลย เราก็ ช่วงโควิดอย่างนี้ก็มาพักผ่อนตามแหล่งธรรมชาตินะคะ <laughs> พื้นที่ที่โล่งๆนะคะ ผู้คนน้อยๆ หลีกเลี่ยงเขตชุมชนแล้วก็ออกนอกบ้านก็ใส่แมสกันนะคะ เด็กๆ พี่บ้าขาหนูนั่งทับน้ำพอดีเป๊ะ ใช่ค่ะ ที่อื่นแห้ง
โอ้ ย
ที่อื่นแห้งหมดเลยค่ะ แต่หนูนั่งตรงน้ำพอดีเป๊ะ
ตรงนั้นเลยค่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำนะคะ
โอเคไป ยังเหลืออาหารปลาอีกเยอะเลยค่ะ
จากคอย
โอ้ทางนู้นให้ให้อะไรคะ ให้ขนม ให้ขนม โหปลาเยอะมากค่ะท่านผู้ชม
เออเออ
นี่ก็ขออนุญาตไปให้อาหารปลาก่อนนะคะ แบมแบมแบมบ๊ายบายก่อนค่ะเอาละแบมจะลงแบมจะลงแบมจะลง
มามา
โอ๊ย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 แบมแบมบ๊ายบายก่อนค่ะ
ว้า
นะค่ะ หลังจากไปให้อาหารปลากันก็พาเด็กๆมาเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ เอาขี่ม้าขี่ม้าค่ะ ทางนู้นขี่ม้ากลับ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 ขี่ม้ากลับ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 
เคเค
เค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 ม้าเคม้ามาค่ะมาค่ะเอ๊ะจึงเอ๊ะจึงอัพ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 จึงโอเค มาเลยแบมแบม
อ๋อเจ็บด้วยเค
กลับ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 
เคเคเคเป็นขึ้นกับบ้านเอ็ม
พี่บ๊ะจ่างจะลงมาแล้วแบมแบมมาเร็วพี่แบมก็ต้องลงพี่บ๊ะจ่างก็ต้องลงแบบว่าระมัดระวังมากตอนนี้ ลงมาไม่ได้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วพี่บะลงมาไม่ได้แบมแบมขวางอยู่
พี่ก็
แบมแบมมาหาแม่เร็ว
ตอนพี่โรนอ่ะพี่จะสไลด์ลงอย่างเงียบๆ
อ๋อพี่จะสไลด์ลงอย่างเงียบๆแบมแบมมาเร็ว
แต่ว่าแต่ว่าพี่จะแรงๆมากเลย
หนูน้องปีนขึ้นดูน้อง
มันจะเป็น
ดูน้องพยายามปีนขึ้นไป น้องขาแบมแบมขา
แล้วเดี๋ยวพี่เจอแบบนั้นก็ได้
ไม่พี่บ้าไม่ได้นะคะแม่ชนน้องไม่ได้พี่บ้าจับน้องว้า
เฮ้
ไหลลงมาแล้ว
แบม
หัวเราะหัวเราะ
แบมไปก่อนไปก่อน
เอามาหาแม่ก่อนเลยเอาพี่บ้าลงมาเลยค่ะพี่บ้าลงมาเลยค่ะว้าว
เห็นไหม
แรงมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนขึ้น
เอาเอา
ตอนขึ้น
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ บ๊ายบายค่ะ